ห่วงคู่ตันเริ่มต้นที่สองบาทนะถ้าถามว่าเซียนพระใส่บาทหนึ่งไหมไม่ค่อยใส่เท่าไหร่ น้ำหนักไม่น้อยนะหนึ่งบาทสี่หมื่นกว่าไม่น้อยแต่ว่าถ้าถามว่าจะห้อยพระส่วนใหญ่ห่วงคู่ตันเนี่ยซอแนะนำนะเป็นลายตันและเส้นมันเล็กมากแนะนำที่สองบาทขึ้นไปโอเคนะ ทำทีละห่วงแล้วลอยเข้าไปในห่วงใหญ่เนี่ยจะมีสองห่วงอยู่ข้างในขั้นทุกอันแบบนี้เลย เป็นงานทำมือโอเคป่ะ เป็นงานทำมือนะลูกค้าและนะคะ งานทำมือทุกอันแล้วความยาวที่สั่งทำจะเป็นความยาวแบบน้ำหนักแบบเต็มเต็ม โอเคป่ะเมื่อไม่นานมานี้มีลูกค้านะคะมาขายสร้อยคอลายเนี้ยนะคะที่ร้านเขาบอกว่าเขาซื้อลายเนี้ยจากที่ไหนนะพันทิปใช่ป่ะที่พันทิปอ่ะเดี๋ยวซอให้ลูกค้าดู
มาค่ะวันนี้ลูกค้าซอจะพาไปชมประสบการณ์ตรงจากลูกค้าท่านหนึ่งที่เคยใช้สร้อยคอลายห่วงคู่ตันค่ะสร้อยคอลายนี้ต้องบอกก่อนนะในสมัยก่อนหาทำยากมากหนึ่งเลยคือร้านเส้นโค้ยทำเป็นทองเก้าสิบแต่อันนี้พี่ไปสั่งในพันทิปนะคะเป็นทองเก้าหกห้าน้ำหนักจะเป็นตามช่างคือตามความยาวที่พี่ต้องการเลยนะ
ให้ดูนี่
สิบเก้าจุดศูนย์สอง กรัมหมายความว่าบาทกว่าๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสมัยก่อนนะทอง สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อบาทสั่งทำไปบาทกว่าค่าแรง ห้าพันห้าร้อย บาทตกเส้นนี้นะ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสี่ ในสมัยสองปีที่แล้วอะ ปัจจุบันทองเริ่มต้นที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน อะยังซื้อแล้วไม่ถึงเลย เอาเป็นเรื่องราวที่ซอมาแชร์ให้ฟังสำหรับผู้ที่ประสบการณ์ตรงแล้วมาเล่าให้ซอฟังนะคะรอบนี้พี่มาเปลี่ยนเป็นซีตองตันเพราะเบื่อลายเดิมแล้ว
นะคะอ่ะเนี่ยค่าแรงนะบาทนิดๆค่าแรง ห้าพันห้าร้อย บาทโอ้โห ปัจจุบันนี้นะคะค่าแรงตกบาทละประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นนะคะพันกว่าบาทเท่านั้นนะลูกค้า เอามา สองบาทเนี่ยเอามาแปดเส้นจองเข้าไปแล้วหกเส้นแล้วบางคนนะอยากได้แต่ไม่ยอมจองหรือบางคนไม่ยอมสั่งก็ต้องมาลุ้นหน้าร้านกันอีกทีเพราะว่าเราเข้าใจว่าบางคนเขาก็คงอยากเห็นของจริงโอเคป่ะนะอ่ะ อันนี้ตอนนี้สองบาทเหลือแค่สองเส้นแล้วนะคะสองบาทเหลือแค่สองเส้นแล้วนะคะลูกค้า เส้นแรกสองบาทยาวใครอยากได้จับเลยนะรีบจัดเลยยี่สิบหกนิ้วนี่ของเพิ่งลงมาวันนี้เลยนะยี่สิบหกนิ้วนะคะประมาณนี้เดี๋ยวซอให้น้องแอดมินใส่กี่นิ้วเนี่ย ยี่สิบแปดนิ้วลูกค้ายี่สิบแปดนิ้ว สองบาทตอนนี้มีสองเส้น นอกนั้นมีคนเอาหมดแล้วถ้าลูกค้าจะเอารีบมาร้านหยุดทุกวันพุธนะคะ มียี่สิบหกนิ้วและยี่สิบแปดนิ้วใครที่ไม่ได้จองค่ะซอต้องบอกก่อนว่าซอสั่งทำมือนะคะทั้งเส้นเจ้าอื่นยังไงซอไม่รู้แต่ถ้าชอบสเปคนี้แบบเส้นโค้ยต้องแบบนี้ เก้าสิบหกจุดห้า นะสองบาทนี่เลยค่ะคุณกองได้สามบาทแบบห้อย สามองค์นะคะสามบาทสามองค์มาแล้วนะคะเส้นนี้ใครใครใครที่เอ่อ ใครที่อยากจะได้ยาวๆสามสิบนิ้วไทยค่ะมาแล้ว
ยี่สิบหกกับเท่าไหร่นะยี่สิบแปดนะคะยี่สิบหกกับยี่สิบแปดนะอ่าต่อไปดูสามบาทค่ะสามบาท
สามบาทมี หก ยี่หกแบบองค์เดียวนะคะแล้วก็ สามสิบนะคะสามสิบนิ้วแบบสามองค์ นะคะ เออประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะได้ยินชัดเนาะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ขยับไปไกลๆหน่อยอ่ะอีกนิดนึงนะ สี่บาทหนึ่งองค์กับห้าองค์นะคะต่อไป คนตัวอ้วนอยากใส่ห่วงคู่ตันยาวสามสิบสี่นิ้วไทยสามสิบสี่นิ้วไทยค่ะลูกค้าสามสิบสี่นิ้วไทยคือแบบ สุดยอดมากสามสิบสี่นิ้วไทยยาวมากคือซ้อสั่งมาเอาใจลูกค้าที่ตัวอ้วนจริงๆตัวใหญ่จริงๆนะอ่ะเห็นไหมยาวประมาณนี้คนที่ตัวใหญ่จริงๆก็ใส่แล้วก็จะได้รู้สึกว่ามันไม่ตันจนเกินไปนะคะแล้วก็มันไม่ไม่ไม่ มันรับกับสัดส่วนสรีระของตัวเองนี่คือน้ำหนักห้าบาทนะสามสิบสี่นิ้ว อันนี้คือน้ำหนักเอ่อสองบาทเดี๋ยวให้ใส่ให้ชมเส้นห่วงคู่ตันนะห้าบาทนะสามสี่นิ้วอันนี้สามสิบสองนิ้วได้สองบาทคือยาวสุดนะคะสำหรับคนงบน้อยใส่ลายนี้ลายหวาย นะคะแข็งแรงระดับเซียนแต่ถ้าคนตัวตัวใหญ่หน่อยมีงบกว่านี้อีกนิดหน่อยนะคะสองบาทกับห้าบาทค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะสามสิบสี่นิ้วถ้าลูกค้าอยากได้สร้อยที่แบบไม่ต้องรอห่วงคู่ตันระดับเซียนแล้วยาวมากๆเส้นนี้สองเส้นนี้สี่นะอ่ะลูกค้ามาจัด นะคะห้าบาทยี่สิบเจ็ดนิ้วสามองค์ นะคะห่วงคู่ตันนะห่วงคู่ตันลายนี้นะคะองค์นะคะลูกค้าหมายถึงว่าห่วงเนี้ยหนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์และตรงเนี้ยห้าองค์นะคะเป็นงานเซียนนะคะอันนี้นะห่วงคู่ตันห้าบาทห้าองค์อ่ะให้น้องใส่ให้ชมค่ะ เมื่อกี้เอาไปใช้อะใช้อะ อันนี้นะห้าบาทนะมีสามองค์นะคะห้าองค์แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากห้อยแบบเยอะๆนะคะเยอะกว่านั้นอีกนะคะหรืออาจจะห้อยเป็นตะกรุดนะคะอยู่ด้านข้างคำว่าตะกรุดด้านข้างในที่นี้เนี่ยหมายความว่าตรงเนี้ยสองห่วงเนี้ยอาจจะเอาหูตะกรุดอะมาวางไว้ใส่ก็ได้นะและตรงนี้อาจจะเป็นห้อยพระมาเสริมตรงนี้อีกอันนึงหรือตรงนี้อีกอันนึงก็ได้แต่ถ้ารู้สึกว่ามีพระอยากจะไว้ตะกรุดตรงนี้จะมีพระตรงนี้อีกองค์นึงอะลูกค้าต้องเจอเส้นนี้ค่ะเจอเส้นที่เป็นแบบเจ็ดองค์ เจ็ดองค์นะเจ็ดองค์นะคะให้น้องใส่ให้ชมก่อนเจ็ดองค์มันจะเป็นในมิติไหนอ่ะนะคะ ตอนนี้นะที่หน้าร้านมีนะห้าบาทลูกค้าดูนะมีสามองค์เส้นนี้มีห้าองค์เส้นนี้แล้วก็มีเจ็ดองค์เส้นนี้อ่ะถอดสององค์นี้ก่อน สำหรับใครที่อยากจะห้อยตะกรุดนะคะซ้อขออนุญาตนักเรียนดูทางด้านนี้ดีๆคุณครูจะชี้นำให้ดูค่ะ ลูกค้าอาจจะห้อยพระตรงนี้ ตะกรุดอยู่ตรงกลาง แล้วพระตรงนี้ห้อยอีกสองอัน อาจจะเป็นตะกรุดคู่อยู่ตรงนี้ ก็ได้นะคะ เข้าใจไหมอาจจะเป็นตะกรุดคู่สองหูคู่อยู่ตรงนี้นะความยาวห่างของตัวช่องไฟนะคะ ความยาวห่างของช่องไฟของสองอันเนี้ยจะอยู่ที่หกเซน หกเซนนะตรงเนี้ยจากตรงนี้ถึงตรงนี้หกเซนนะคะ ตรงนี้ลูกค้าอาจจะห้อยพระสององค์ ตรงนี้ห้อยตะกรุดแล้วตรงนี้อีกองค์หนึ่งแจ่มเลย แจ่มเลยเจ็ดองค์มีเส้นเดียวห้าองค์มีเส้นหนึ่งสามองค์มีเส้นหนึ่งนี่คือน้ำหนักห้าบาทนะเลยเจ็ดบาท ยี่สิบหกนิ้วนะคะสามองค์ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเทียบห้าบาทนี่มีห้าบาทป่ะขอเทียบห้าบาทนิดนึง เทียบกับห้าบาทห้าบาทสามองค์ก็ได้มาอ่ะเดี๋ยวให้ดูความหนาเดี๋ยวให้ดูความหนานี่อ่ะลูกค้าดูความหนา ดูความหนาลูกค้าต้องรีบนะเพราะว่าลายมันมาไม่เยอะอันนี้ห้าอันนี้เจ็ดเคป่ะแต่เวลาใส่คุณพิชิตชัยได้ค่ะลูกค้าเก่าทราบจำได้ <laughs> เดี๋ยวให้น้องหาให้ก่อนเพราะว่าเขาเก็บเข้าสต็อกแล้ว อันนี้เจ็ดบาทสามองค์อ่ะใส่เทียบกับห้าบาทให้ลูกค้าดูก่อนเจ็ดบาทสามองค์นะเทียบกับห้าบาทสามองค์เวลาใส่ขึ้นคอจะเป็นประมาณนี้ เล็กและตันแบบสุดๆสุดๆแล้วอย่างเงี้ยมาหนักๆเอาเจ็ดบาทเจ็ดองค์ไปยาวสามสิบนิ้วไทยนะคะสามสิบนิ้วไทยโอเคป่ะ นะสามสิบนิ้วไทยนะคะกับยี่สิบเท่าไหร่วะลืมยี่สิบหกป่ะ ยี่สิบหกป่ะ เอามาถอดมาใหม่เอาอย่าเดาอย่าเดาอย่าเดา <laughs> ลืม ลืมลืมลืม ยี่สิบเจ็ดไอ้ยี่สิบหกยี่สิบหกกับยี่สิบหกกับสามสิบน้ำหนักเจ็ดบาทเลขเจ็ดใครถูกโฉลกกับเลขนี้หรือมีพระสลับเยอะจัดได้เลยห่วงคู่ตันสามองค์ห่วงคู่ตันเจ็ดองค์เจ็ดบาทสามเจ็ดบาทเจ็ดนะอ่ะถอดวัดให้สามสิบสองนิ้ว เกินหนึ่งไม้บรรทัดรอบคอเลยนะสิบสี่องค์ห่วงคู่ตัน สิบสี่องค์ห่วงคู่ตันรอบคอเลยนะคะลูกค้า อ่ะ นี่ใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้คือ ใส่ผ้าห้อยรอบคอไปเลย มันดี สิบสี่องค์รอบคอหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย ก็จะเป็นแบบนี้นี่ นะคะด้านหลังแบบนี้เลย นะคะอ่ะหันหน้ามานี่คือสิบอันขยับไปอีกนิดหนึ่งสิบบาทนะคะสิบสี่องค์รอบคอลายห่วงคู่ตันนะคะห่วงคู่ตันนะอ่ะโอเค